เก็บตกหาปลา แล้วจะขี่มอไซค์ไป
ฟังก็เพิ่นนั่น
พูดตัวที่ฟัง โอ้ ก็หน่อย เดี๋ยวยังมอง ง่ายไม่เดี๋ยว
อยู่เสียหลายคักอะ
นี่หนุ่มหน้าเรื่อง
เอาตัวนั้นตายติพุ่นน่ะอยู่ตะฟังพุ่นน่ะ
เงี้ย เดี๋ยวมันเชียงพอดีแฮนะมันคือตึงตึงโอ้คิ้วขาเสือโอ้
แน่
โอ้
ไปแล้วมันวะ
โอ้แม่งออกแล้วเด้ไฟจวดจวดเลยป่ะ
ก็บอกเลยว่าไปแล้ว
เฮ้ย เห็นป่ะเนาะ ไฟกลุ่มกลุ่ม
ไปแล้ว
ไงติ๋วนี่น่ะ ว่าตัวตายอยู่
ง่ายเลยมันเป็นประตู
ดูในน้ำขุนมิตาถั่ว
ไพ่ใส่ห่มอ่ะ
แกนั่นเป็นในเพิ่น
ก็นี่เดี๋ยวโฮมอ่ะ
เอา
มวนบ่พอยคัน
หวังว่ามวนแม่เมื่อเรา
ว่ามันแม่บุญนี่ดิ ตัวแห่บุญ
ไม่ใช่เลยเฮ้ย
โอ้โหโหผมทำหลายตัวเลยนะ
อืม เรียกถึงก้อนรับแรกพนำมัน